วอนหลวงปู่จามช่วยบันดาลให้โควิดจาง ลูกนี้บ่ได้เมือบ้าน ตั้งนานตั้ง2-3 ปี คิดฮอดหลายๆถิ่นภูไทแห่งคำชะอี วอนหลวงปู่จามช่วยที ปัดเป่าให้โควิดจาง ลูกนี้สิได้ ไปบ้านนำเขาสักที คิดฮอดหลายเด เด ถิ่นภูไทแห่งภูเขากวาง คิดฮอดหลายๆคิดฮอดอีพ่ออีแม่พี่น้อง ที่ยังรอคอยลูกหลาน เมื่อบ้านของเราสักวัน สงกรานต์ที่ไร กลับบ้านไปม่วน กัน ไปกินต้มไก่ต้มปลาอันแซ่บหลาย หลายหลายนอ เรา ก็มีเหล้าขาวมาตั้งวงนำกันสักขวด มาม่วนนำกันหลายๆที่ทุ่งนาแห่งภูเขากวาง